มีคนถามเข้ามาว่า สองหมื่นห้าพันสองร้อย คิดว่าลงอีกไหมคะ แล้วก็ขอคำแนะนำหน่อยก็อันนี้ผมบอกเลยว่า bond yield เนี่ยผมไม่อยากต้านทานจริงๆนะคือตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะควบคุมนะก็ควรต้องเห็นแล้วอาทิตย์ก่อนแต่อาทิตย์ก่อนไม่เห็น แล้วมันดันปล่อยให้ run ขึ้นมาด้วยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ผมมองว่ามันน่าจะแรลลี่ต่อใน bond yield เขาต้องทดสอบตลาดหุ้นว่าดาวโจนส์เนี่ยจะปรับฐานเมื่อไหร่เขาคงเล็งเลยว่าคุณดาวโจนส์เนี่ยคุณปั่นราคามาขนาดนี้ขึ้นตลอดทุกวันเนี่ยมาหลายเดือนแล้วเนี่ยไม่ปรับฐานนักดีคงงงว่าเขาคงไม่อยากให้เกิดฟองสบู่ด้วยนะผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นการทดสอบระบบแหละว่ายิวเนี่ยตรงเนี้ยคุณรับกันได้ไหมในพวกสถาบันที่ซื้อหุ้นกันเนี่ยนะครับก็ คิดว่าตอนนี้ต้องยิวน่าจะปล่อย run ขึ้นต่อรอดูดาวโจนส์นะครับค่อยค่อยว่ากันอีกทีว่าดาวโจนส์ลงแล้วค่อยซื้อทองเพิ่มนะครับแต่ว่าทองเนี่ยมันมันยากตรงที่มันเล่น short มันก็มันมันก็เสี่ยงอะนะแต่ว่าก็เลยไม่แนะนำแล้วก็ครับมือใหม่นะครับก็แต่ว่าจริงน่าจะลงก่อนคิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น สองหมื่นห้าพันสองร้อย เนี่ยไม่อยากให้เป็นราคาที่ตั้งเอาไว้อยากให้ดูดาวโจนส์ว่าดาวโจนส์ลงแรงเมื่อไหร่ แล้วตรงนั้นค่อยเข้าซื้อแล้วกันนะครับประมาณนั้น ยุคนี้คริปโตมาแย่งตลาดทองคำอย่างเยอะเลยอันนี้นะครับผมก็ไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นเพราะว่าตลาดทองมันใหญ่มากคริปโตเนี่ยมันเล็กมันเล็กนิดเดียวเลยนะครับตลาดแค่หนึ่ง trillion ทองนี่สิบสอง trillion ใหญ่กว่าสิบสองเท่ากลายว่าถามว่าจริงๆอ่ะมันทองลงเพราะมันไปคริปโตไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า อย่างนั้นคุณก็ต้องบอกว่าคนบอนด์คนคนเทขายบอนด์เยอะกว่าเทขายทองนะครับบอนด์เนี่ยคนเทขายมันเป็นกี่สิบ trillion แล้วเยอะมากๆนะครับ เขาก็เทขายบอนด์เยอะแยะคนเทขายบอนด์ไปซื้อคริปโตเหรอ ก็ไม่ใช่นะครับคือความจริงมันเป็นไปตาม economic คริปโตอ่ะมันมันเหมือนเป็น asset อันหนึ่งที่ขึ้นมาเมื่อก่อนอ่ะเวลาถ้าจากเศรษฐกิจจะมีสี่อันนะครับก็คือมี bond equity แล้วก็มีหุ้นมี commodity นะครับแล้วก็จะมี เอ่อ interest เอ้ย inflation นะที่เขามามองสู่สี่ตัวประกอบนี้ในการมองวัฏจักรดู inflation ของเศรษฐกิจตอนนี้มันแค่มีคริปโตเพิ่มอีกอันหนึ่งเป็น asset ในการบริหารความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับคือมันมันเป็นอย่างนี้เพราะ bond yield มันขึ้นแรงนะครับเออประมาณนั้นแหละ อืม แต่ถามว่าทำไมคริปโตบิตคอยไม่ลงนั้น bond yield ขึ้นแรงเพราะว่าตลาดมันเล็กมากนะผมมองว่าตอนนี้กระแสมันแรงไม่ว่าจะมีอีลอนมัสก์มาพูดอะไรอย่างนี้นะมันทำให้เอ่อคนเชื่อมั่นเยอะแล้วกระแสเข้าไปเก็งกำไรนะเข้าไปเก็งกำไรเยอะคนไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่เข้าไปเก็งกำไรเนี่ย นะครับเพราะว่าน่ะแล้วด้วยการที่ตลาดมันเล็กกว่าทองประมาณสิบสองเท่าอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็น value ที่คนในโลกพวกยุโรปมันรวยบ้างมันเข้ามาซื้อซื้อเนี่ยราคาก็ขึ้นแล้วมันก็ปั่นง่ายนะครับเพราะว่าน่ะมันก็เลยไม่ไม่ economic ตอนนี้ก็เลยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคริปโตมากนะครับกระแสอย่างเดียวเล่นกระแสนะครับ